สวัสดีครับผม Not AZ AMAZON Channel ตอนนี้คุณอยู่กับ Ghost of Tsushima ในตอนที่ 5 นี่ฮะ นี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมไปฟาร์มมาบางส่วนเนี่ยเห็นใส่ชุดเป็นโรนินอย่างนี้ อันนี้คือชุดโรนินนะโรนินหมวกฟางนะ แล้วก็ต้องขอโทษตรงที่ผมดันฟาร์มเพลินจนไปถึงตัวเนื้อเรื่องที่เป็นในเรื่องหลักบางส่วนนะ ซึ่งเป็นในเรื่องของริวโซ ซึ่งริวโซเป็นเพื่อนของจินซาไกนะฮะเป็นตอนนี้ตัวริวโซเขาเป็นโรนินนะไม่ได้เป็นซามูไรนะโรนินคือกลุ่มทหารรับจ้างอะกลุ่มซามูไรที่ไร้นายอะเขาจะเรียกโรนินนะฮะซึ่งริวโซก็เหมือนเป็นตอนนี้เป็นเหมือนหัวหน้าของกลุ่มหมวกฟางแล้วเพราะว่าหัวหน้าเก่าตายไปแล้วในศึกสงครามตอนที่มองโกบุกนะฮะช่วงแรกนะฮะ คือตอนนี้ตัวจินก็ขอให้กลุ่มหมวกฟางกับตัวริวโซช่วยเข้าร่วมเป็นพันธมิตรเพื่อไปชิงตัวท่านชิมุระหรือว่าท่านลุงของจินนั่นเองฮะ ก็ก่อนอื่นนะตอนนี้เราต้องมาทำการ ปล้นเสบียง แล้วก็ทำลายค่ายของมองโกให้กับพวกกลุ่มหมวกฟางก็คือโรนินนะให้เป็นการไว้ใจกันแล้วก็ช่วยกันเพื่อไปช่วยท่านลุงชิมุระนะโอเคเดี๋ยวมาดู quest กันนะ นี่ฮะจริงๆจริงๆ part เนี้ยต้องเป็น quest นี้นะเลือดนองบนท้องทุ่งแต่ผมแบบด้วยการที่มันฟาร์มเพลินเนี่ยผมวิ่งรอบ จนผมวิ่งมาอยู่เนี้ยแล้ว คือตอนแรกกับผมไม่ได้สังเกตนะว่าเป็น quest หลักคือผมมองแล้วแหละว่ามันเป็น quest เหลืองแต่แบบตอนแรกไม่ได้คิดว่านั่นคือมันเพลินไงกลายเป็นว่าเอาไอ้หากูเข้า quest หลักเฉยเลยซึ่งเป็น quest หลักของตัวริวโซนะฮะอย่างที่ผมบอกนะ โอเคตอนนี้ก็จะเป็น quest อีก quest หนึ่งของริวโซซึ่งเป็น quest ที่ผมบอกตะกี้เลยว่าเป็นการ ไปเอาเสบียงแล้วก็บุกถล่มค่ายของพวกมองโกนะเรื่องราวของริวโซอะ คือตอนนี้ผมมีชุดเดี๋ยวให้ดูชุดนะ มีชุดของนักเดินทางซึ่งได้จากไอคนที่ทำชุดเกราะให้นะฮะเอามาให้ แล้วก็ตัวชุดของโรนินอันนี้ริวโซเอามาให้เรานะ โอเคพูดเยอะแล้วเสียเวลาลุยกันเลยดีกว่า ไปเราไปหาริวโซตอนนี้ริวโซเขานัดกับเราว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ให้ไปหาเขาที่สุสาน ทาสุคาเมะนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในค่ายของพวกกลุ่มหมวกฟางโรนินนะเนี่ย
一つ聞き忘れたことがある。
เนี่ยริวโซอยู่นี่ เมื่อคู่ข้าว่าข้าถามอะไรเจ้าเรื่องนึง อาจจะถามอะไรอ่ะ ไหนบอกไปรอที่สุสานเนี่ยมันนั่งรองี้
申してみろ。
เอาสิ
コモだからどうやって助かった？
ข้าจะตอบได้เจ้ารอดจากศึกมาได้ยังไง
あの戦場から
บิดไม่รอด
女が運び出してくれたのだ。
มีชาวบ้านนางหนึ่งช่วยข้าลากออกจากสนามรบ
さらに介抱まで。
เฝ้าพยาบาลข้าจนฟื้นตัว
運の良い男め。
เจ้านี่มันโชคดีเสมอ
お前や一味はどのよう
และเจ้ากับไพร่พลหนีมาได้ยังไง
に？逃げたんだよ。
เราวิ่งเอา
備えを済ませておけよ。
<laughs> เตรียมสิ่งที่เจ้าจำเป็นต้องเตรียมเสียก่อนข้าจะรอเจ้าอยู่ที่สุสานเก่า
済んだら墓所で会おう。
โอเคเอาพูดง่ายนะก็ถูกนะ ไม่ไหวก็ต้องวิ่งหนีถูกแล้วล่ะถอยกำลังไง โอเคมีอะไรเตรียมอ่ะก็ไม่มีอะไรเตรียมนะ แล้วม้าเราอยู่ไหน นี่ไม่น่าใช่คางเงะ ฮะใช่เหรอ เอาไม่รู้อะใช่ไม่ใช่ไม่รู้ขี่ไปก่อนนะแต่ม้าดำอะ โอเคตอนนี้ผมมาร์คตำแหน่งแล้วเราจะไปที่สุสานกันเลย ทำไมกูต้องไปก่อนวะ <laughs> หรือโซนมันก็นัดผมไว้ว่า เดี๋ยวพอเมื่อไหร่ไปเจอที่นู่นนะแต่ตัวเองก็ขัดดาบอยู่งั้นนะ เฮ้ยเอ้ยโอ้ยพวกมองโกว่ะ อยู่ใกล้ค่ายเองเลยเว้ยริวโซ เดี๋ยวข้ารู้ มา อัดมันให้เละ มาดิ มาดิ ไอ้เนี่ยมึงนี่เนี่ยมึงเอาตกใจกันดิ เพื่อนตายเฉยเหรอ ไอ้เนี่ยมึง อุ้ย วู้ อุ้ยไม่แน่ไม่แน่อุ้ย เรียบร้อยตายอะ โอเคเหลือไอ้นี่ไอ้ตัวใหญ่กับไอ้ดาบ มาไอ้อ้วนไม่เอาอ้วนไม่เอา ไม่ เสียบเข้าไป เรียบร้อยเหลือไอ้นี่ฮะ มา ต้องใช้ท่าไอ้นี่ฮะบาลีฮะ ไม่แน่ไม่แน่อุ้ย ไอ้ไม่นะมึงเอ้ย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 ย่าเรียบร้อยฮะ ฟึบ โอเค ตายหมดเอาเหลือเหรอเหลือเหรอ มีชาวบ้านอยู่วะแต่เราช่วยคนหนึ่งไม่ทันนะตายก่อนแล้ว โอเค
待たせてしまった。
ไม่เป็นไรแล้วนะ
どこで捕まった？
พวกมันจับตัวเจ้าที่ไหนได้
カシネの浜ですが、
บ้านของครอบครัวข้าอยู่ที่ชายฝั่งคาซิเดะ
今や蒙古の船の泊まり場です。
พวกมองโกเปลี่ยนที่นั่นเป็นอู่ต่อเรือไปแล้วฮะพวกมันต้องการกำลังซ่อมแซมเรือให้พร้อมสำหรับการบุกครั้งใหญ่ต่อไปแน่
船を修繕しておる。しばらく浜には近づく。
อยู่ห่างจากที่นั่นไว้จนกว่าข้าจะสังหารพวกมันหมดโอ้โหจินเอาจริงเว้ย เรียบร้อยอะได้หนึ่งแต้มแล้ว แล้วก็ได้ที่บุกใหม่แล้ว เป็นค่ายแคมป์ต่อเรือใช่ไหมอู่ต่อเรือ อ๋ออยู่นี่ฮะ นี่จะเป็นแคมป์ใหญ่แล้วฮะที่เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีขึ้นมา2อันแล้วจริงๆผมเคลียร์ไปประมาณ3อัน3ค่ายแล้วมั้งค่ายใหญ่นะ เฮ้ย2ค่ายดิใช่2ค่ายแล้วก็มีค่ายเล็กที่ผมเคลียร์ไปบางส่วนเนี่ย นี่คือขึ้นโผล่มา โอเคไปต่อดีกว่า ครั้งนี้เร็ว อยู่ไหนวะ มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะมันใช่ทางนี้หรือเปล่าวะเป็นหนึ่งนะผมดูก่อน อ๋ออยู่ข้างบน ไป
この棒、
<laughs> ชาวบ้านยังกังวลกังวายอยู่เลย โอเคเก็บของมา ผมจะไม่ตัดนะเพราะว่ามันไม่ได้ไกลมาก ถ้าประมาณสัก1 กิโลอะไรเงี้ย ไกลๆเลยยังว่าไปอย่าง กวางอะพวกนี้ฆ่าแล้วไม่ได้อะไรเลยสักอย่างนะแค่ฟันให้ตายธรรมดาเฉยๆอะ หนังก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะแปลกดิ แต่ถ้าเป็นหมูป่ากับหมีได้แน่นอนนะ มันอยู่บนไหนอะข้างบนเหรอ เอ๊ะไม่ใช่ วิ่งบนไปบนมาไว้เรา น่าจะส่งข้างล่างมั้ง สุสานใช่ไหม นี่ โอเคอะ
竜蔵は墓に。
เรือโซน่าอยู่ในเขตสุสาน เฮ้ยก็เมื่อกี้ก็คุยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ <laughs> มาถึงก่อนเหรอ พวกมันอะไรอะอยู่ไหนวะ มีเสียงคนคุยกันนะ โอเคผมอาจจะได้มองซับแล้วหาริวโซกัน จริงชุดนี้ก็เท่ดีอะชุดโรนินอะผมชอบดิ มันดูเรียบง่ายไปดูแบบทำมึนทำมึนอานี่ริวโซอ๋อดีเจ้ามาแล้ว
来たか。それじゃあ飯をぶんどりに行くか。
พร้อมปล้นอาหารเพื่อพวกข้าหรือยัง มาถึงก่อนได้ไงวะ
これで皆か。
นี่ครบคนแล้วหรือ
戦えるやつだけ集めた。
แค่คนที่สู้ได้เป็นเรื่องเป็นราว
他の連中は動けなくて。
พวกที่เหลือไม่หิวเกินไปก็ป่วยเกินไปหวังว่าพร้อมจะบุก
砦を襲うには心もとない。
枯れ木に満開の花を咲かせる方がたやすいだろうな。
ป้อมแล้วนะ ให้ดอกซากุระบานในหน้าหนาวก็ยังมีลุ้นมากกว่าเราได้อาหารนั่นมา
七に生ありだ。
มันมีทางอยู่เสมอนั่นแหละ
死地に陥らぬよう進めたいもんだな。
เป็นทางที่ไม่ทำให้พวกเราไปตายครึ่งนึงก็ยังดี เสี่ยวริวโซเสี่ยวคือกำลังน้อยมากนะแต่จินมีแผนนะเรื่องราวของริวโซ แม่งนึกแล้วเสียดายอะไอ้ห่าเอ้ย คือผมกะจะฟาร์มแบบไม่ให้ไปโดน quest หลักนะแต่แม่งเสือกเข้าไปเฉยเลย
石膏が戻っ
ไม่เป็นไรอะช่างมัน มาลุยอันนี้แทนนะยังดีที่ quest ริวโซก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆนะ
中に大勢いるぞ。櫓には
แต่ผมไม่รู้ว่ามันยาวแค่ไหนอะ
船の兵に加勢されては一大事だな。挟み撃ちに遭う。
โอเคมา ให้หมวกเท่ไว้
俺が何とかする。筒を壊したら討ち入るんだ。
โอเคซับขึ้นไวมากอาจจะอ่าน
失敗したら
俺の仇を討って
ไม่ทันนะก็เดี๋ยวดูซับกันเองอะเดี๋ยวผมจะ
兵糧を奪えばいい。
พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
そりゃ名案だ。
<laughs> เจอละเจอละเจอละ เอาไงริวโซ
櫓から目を離すな。
จับตาดูหอคอยเพื่อรอสัญญาณของข้าตามใจเจ้า
だったよ。
อ๋อให้อ๋อชิบหาย จินเข้าไปนั่นเองอะ ทำลายสัญญาณเตือนภัยในประภาคารอย่าให้สัญญาณเตือนภัยดังโอเค เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บเอ้ยตรงนี้มีคนหนึ่ง โอเคลงไปดูหน่อยฮะมีอะไรไหม ไม่มีขึ้นไปก่อน ผมนึกว่ามีคนไง เฮ้ย มา เสียบเขาให้ตาย ธนูเราเต็มเลยใช่ไหมเต็มอยู่แล้วอะ โอเคค่อยๆนะ นี่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง มีหันมาเลย เสือดคอให้เรียบร้อยโอ้โหมีโอ้โหไข่ใหญ่ไม่อยู่ข้างล่างเลยนี่หว่า ค่อยๆไปอะยังไม่หมดยังไม่หมด เข้าทางนี้ง่ายกว่าโดโดแล้วก็ลอดเข้าไปเลย มีคนไหมไม่มีมีตรงนู้นนะ หวังว่าจะไม่เห็นโอเคไป สองอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันได้ยินป่าวะต้องค่อยๆขึ้นนะฮะ ฝัดหลังพอดีอะ ดีอะมันเป็นท่าแบบ ไอ้นั่นในวีท่าสังหารพอดีอะ ไม่นั้นแม่งรู้ตัวแน่ หมดยัง มองรอบๆอะไม่น่ามีแล้ว มั้งนะ โอเค ได้เวลาจุดได้ยัง อ๋อนี่เหรอจุดตรงนี้เหรอนึกว่าต้องจุดเขาเพลิงข้างบน โอเคส่งสัญญาณนะ
合図してやら
เรียบร้อยตัดสัญญาณทิ้งไป
の火が見えるはずだ。
ต้องส่งสัญญาณผู้ริวโซอะ อ๋อนี่มันเป็นสัญญาณเตือนภัยอะ อันนี้เราจะส่งให้พวกริวโซละ ตึงจุดไฟที่ประภาคารเพื่อส่งสัญญาณให้โจมตีอะ
頼むぞ、竜蔵。
เดี๋ยวเวลาแล้วริวโซลุยเลย มาแล้วครับท่านหมวกฟางปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ไม่เยอะมากนะ อาจเป็นกองโจรเล็กๆอ๋อมึงได้บูแล้ว โอ้ยจ่อจ่อจ่อ จ่อจ่อ เฮ้ย อุ้ยยายไอ้หาย เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บ ตาย เอาไอ้นี่มันยืนนิ่งเหรอ
友田の恨み晴らし。
一人も残すな。
เรียบร้อยอะพวกมองโก โอ้ยธนูเยอะวะ ธนูเยอะเอ้ยเอ้ยมีนะมึง เฮ้ยเฮ้ย มีนะมึง อิส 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 ไม่นะ สังหารพอดีอะมีธนูอยู่นู้นนะ ฆ่ามันต้องฆ่ามันนะไอ้พวกป่วน อ๋ออะไรนี่ล่วงไปเลย โอ้ย คว้างไว้ นี่แน่ ปิดบัญชีพอดีอะ
死ねえこの畜生ども。
วิจอเฮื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 อวิอุ้ยอุ้ย คว้างไว้เรียบร้อยหมดเอายังไม่หมดอ่ะมีอีกมีอีกอะมีอีก นี่ นี่ อี yes เรียบร้อยอุ้ย โอเคมันล่วงพอดีอะ โอเคตายหมดใช่ไหม
最後だ。
食い物を探そう。
แหมไม่ธรรมดาทีมเรา
ここじゃないな。こっちはさっぱりだ。
โอเคคุยกับเรือโซซะ
ほら、食料を運ぶんだろう。
มาหาข้าวปลาเลี้ยงดูกันไหม
食い物がねえ。
ไหนละเสบียง
櫓にもなかった。
ในหอคอยก็ไม่มี
他にはないか。
เจ้าเจออะไรหรือเปล่า
蒙古のムクロと
แค่เอกสารมองโกหนึ่งกองบน
紙の山だけだ。
見せろ。
ศพแม่ทัพ ขอข้าดูหน่อย
お前読めるのか。
ท่านอ่านภาษามองโกออกเลย
漢書ならば多少はな。
ถ้าเขียนด้วยภาษาอักษรจีนข้าก็พออ่านได้ตั้งแต่เมื่อ
いつの間に。
孫子を学んだ折だ。
ไหร่กันตั้งแต่ที่ข้าต้องอ่านตำราพิชัยสงครามน่ะ
ここは中継所だった。
ที่นี่ใช้เก็บเสบียงเพียงชั่วคราว
兵糧は今頃
พวกมันกำลังขนย้ายทุกอย่าง
船に。
ออกทะเล
船は港だ。
เรือจอดอยู่ในอ่าว
追いつけやしない。
เราไม่มีทางบุกได้
砦は奪った。
เราบุกที่นี่สำเร็จนะ
まさかお前。
ท่านเสียสติไปแล้วเหรอ
話を聞こうか。
มีแผนอะไรอยู่เลย ริวโซตามน้ำฮะ
まずは様子を探ろう。
มาดูกันว่าเราต้องเจอกับอะไร โอเค กองใหญ่เลยนะอ๋อมีถังระเบิดอยู่นี่ไง โอเค
浜に蒙古の小舟がある。
พวกมองโกมีเลี้ยงเล็กริมหาดอยู่ถ้าเราจะขโมยไปใช้
蒙古の陣、まさか突っ切るとか言うなよ。
ก็ต้องลุยฝ่ากองทัพพวกมัน
硬い防備に急兵か。
มีทั้งสิ่งกีดขวางและพลธนูอยู่มากหากจู่โจมซึ่งหน้าคงไม่
正面からでは難しいな。
仲間を敵陣に送り込むのはごめんだぞ。
ต่างจากเอาชีวิตไปทิ้ง ข้าลูกน้องอยู่ห่างจากแนวข้าศึกไว้
あの火薬に火矢を放っ
ธนูไฟน่าจะจุดระเบิดได้
ひととき気は引けても、
แบบนั้นย่อมดึงความสนใจได้
馬から目を離すほどじゃねえ。
แต่เราต้องให้พวกมันมองในทิศทางตรงกัน
弓兵を崖に置け。
ส่งพลธนูของเจ้าไปบนหน้าผาพวกมองโกจะมัวเพราะระวังเธอแสวชิง
周囲を引きつけた隙に船を盗む。
<laughs> ลิ้นพันหมดแล้ว
砦のことはまだ気づかれてない。
เอาละพวกเรา อีกฝ่ายไม่รู้ว่าเรายึดป้อมไม่ได้แล้วเป็นโอกาสของเราที่ระหว่างที่พวกมันใจนั่น
奴らが気もしない味方を待つことになる。船を盗むまで時を稼いでくれ。
หลอกล่อพวกมันไว้จนกว่าเราจะได้เรือ
その後は森に逃げ込め。
จากนั้นจงถอยเข้าไปป่าเสียแล้วคอยดูเขาเพิง
合図を出したら好きなだけ暴れるんだ。
ให้ข้าไปส่งสัญญาณโจมตี
行くぞ、浜に降りよう。
หาทางส่งไปดีกว่า โอเค
お前の戦い方、
นำทางริวโซจากหน้าผา
長岡の刀比べを思い出した。お前は手立てを選ばん。
勝負だからな。お前も本気だった。
โอเคต้องไปทางนี้ใช่ไหม
さてね、
何が言いたい。
別に
เมื่อกี้คือซับแม่งขึ้นไวมากอ่านไม่ทัน
ただ思い出しただけだ。
またいずれ話そう。
<laughs> ต้องขออภัยด้วยฮะ
死なずに済む。
อ่านไม่ทันไม่ว่ากูลิงก์กูพันอีกนะ โอเคเก็บไปอะสบงเสบียง ฮึบโอเค
用意ができたようだ。
ลูกน้องเจ้าน่าจะประจำตำแหน่งแล้วจุดคบเพลิงเลย
松明を。
頼んだぞ。
เอาล่ะพวกเรา ยิงแม่นเว้ย บึมบัม
さすが俺の仲間だ。
ข้ารู้แล้วอยู่ว่าต้องทำสำเร็จ
あの火を見ろよ。
ดูกองเพลิงนั่นสิ เราต้องค่อยๆไป ค่อยๆของจริงเลยฮะ ไอ้นี่แย่แม่งดีกว่า
策を忘れたのかよ。
ชิบหายแล้ว
兵の相手をするな。
ผิดแผนแล้วจินไม่มีให้ต่อสู้โอ้โหเฮียเพียบเลย
蒙古の船に乗り込むんだろ。
โอ้ยโว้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 กิ้งหลบ โอ้โหโดนไฟโดนไฟ ถอยแล้วต้องถอยแล้วต้องถอยแล้ว โอ้ย โอเคอะทิ้งริวโซก่อนแล้วกันโทษทีเพื่อนโทษที ไม่ได้วะ นั้นก็สู้แล้วกันช่างแม่งนะจริงๆมันห้ามเจอนะฮะ ไอ้เหี้ยแต่ผมเสือกขว้างระเบิดไป ธนูเหรอ ไอ้เหี้ยธนูยิงผมอยู่ มา นี่เนี่ยมึง เรียบร้อย ชิบหายแล้ว ผมไม่ยิงไม่หยุดเลยวะ มึงจะเก่งเกินไปแล้วนะ เรียบร้อยอึบอึบ ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่เรียบร้อยอะ สู้ไม่ให้หมดแล้วกัน อุ้ย ผมนึกว่าแม่งหมดแล้วเนี่ย เชี่ยยัง ไม่เนี่ยมึง ไอ้ เรียบร้อยเอาเชี่ยการไปว่าฆ่าหมด ไม่ต้องห่วงเลยครับตรงนี้บอกเลย นี่ยิงไม่เข้าวะ อย่างนี้ดิ ไม่เป็นไรริวโซ ถือว่าวอร์มของเล่นแล้วกันนะยี่โดนไฟเผาแล้วกู โอเคโดก่อนโดก่อน นี่คือหมดยัง อ๋อตรงนี้ไม่รู้ปล่อยมันปล่อยมันนะไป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  เร็ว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  โอเคเราต้องรีบไปให้ถึงหยิบไม้พายเร็ว
急がねばならぬ。貝を持て。
เมื่อกี้แม่งผมสภาพเองแหละแม่งแผนแตกเมื่อกี้ผมว่าจะโยนแล้วแบบให้มันกระจายไว้ไง คือมันน่าจะตายแหละแบบกลายเป็นว่าแม่ง ไอ้ทางนู้นเห็นอีกจำมันไม่เป็นไรอะ ถือว่าบอมสู้ไปอะ เมื่อกี้ริวโซรีบบอกเลย
誰も船を狙ってこなかっ
จินแผนแตกแล้วไม่ใช่อย่างนี้นี่
お前の手下が気を引いたのだ。
ไม่อยากเชื่อเลยว่าไม่มีใครคิดจะจมเรือเรา โอเค อ้าวริวโซเสียไปแล้ว
食い物を探そう。
หาอาหารไม่เจอ อ๋อมาหาบนเรือใช่ไหมเพราะว่าเด็กบันทึกมันบอกว่า ไอ้แคมป์เมื่อกี้มันเป็นแค่ชั่วคราวนะฮะ
ない。
ไม่มีอะไร
刀比べは煩わしかったのか。
นึก ไม่เลยว่าเป็นการดวลเราจะดวลกันใจขนาดนั้น ตอนนี้ก็รู้แล้วนี่
ないな。
โชคไม่ดี
早く言えばよかったものを。
言いたくても会えなかったもんな。
ไม่เจอเลยเว้ย
いいさ、昔の話だ。
何もないな。
ทางนี้ก็ไม่มีอาหารเลย
兵糧はあったか。
ไม่มีวิแววเสบียงไหมไม่มี
隣の船か。
อาจจะอยู่ลำถัดไป
聞こえたか？ 4人、いや5人はいる。
เสียงเหมือน
逃げ場はないな。戦うぞ。
เดี๋ยวนะนี่มีศัตรูอยู่นี้
てめえら、いい船だな。
เปิดงี้เลยเหรอริวโซเฮ้ย
さあ急ぐぞ。
อีอีอีอุ้ย แม่งเอ้ย อืม อืมอืม นี่แน่นี่แน่มึง
竜兵がいるぞ。
นี่แน่เร็วไหมล่ะ
弓はあるか。
お前は。
仲間に渡した。
เฮ้ยธนูไอ้เชี่ยเอ้ย ดูมันยิงดูมันยิง ต้องค่อยๆอะโอ้โหดูมันยิงดูมันยิง อันนี้ไม่ได้ alert นะมันรู้อยู่แล้วว่าเราขึ้นมา อุ้ย เรียบร้อยล่วงแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่แน่ประชันธนูเหรอ ประชันธนูเหรอ นี่แน่มึงจบ
お前もなまってはいないようだ。
โอเคไปลุยต่อ
新手が来た。
殺せ。
มาจากการพวกมองโกที่เหลือเอาวิ่งมาแล้วเว้ย เฮ้ยปุ๊บปุ๊บเฮ้ยปุ๊บปุ๊บ ริวโซลุย <laughs> มอบตำแหน่งให้เพื่อนเลยกู อุ้ยอี อี อืม อืมอืมอืม อุ้ยอี เอ้ยเชียเอ้ย อืม นี่เนี่ยมึง ขัดหน่อยนะริวโซ เรียบร้อยแม่ทัพตายอะ เหลือ2จุดนะจะได้ท่าวายุแล้ว เรียบร้อยอะเหลือตัวใหญ่ ไม่ แน่มึงไม่แน่มึง ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เรียบร้อย ปุ๊บ
ここにもなけりゃ
ถ้าเสบียงไม่อยู่ที่นี่ก็ต้องอยู่ที่
次の船にあるはずだ。
俺が行こう。
ลำอีก
ここは任せる。
เจ้าคนลำนี้
ガヤるなよ。
ถ้าจะอยู่อีกลำระวังตัวด้วย โอเค ไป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  มีคนไหม โอ้โหมีว่ะคือไม่น่าเชื่อนะมีเขาซัดกันลำโน้นไอ้พวกนี้ยังไม่มาช่วยอีก โอเคได้มีดนะ มึงตายไอ้ธนู มึงตาย ตายซะ มีคนอยู่ข้างล่างใช่ไหม มันยังไม่รู้นะ มี2คนเลยเหรอ ทางนี้เราเข้าได้ไหม ไม่น่าได้ต้องลงตรงนี้อย่างเดียว ยิงสอย แม่งตรงนี้แหละนอนนะ มันจะตกใจไหม นั่นไง
Энэ үүнийг тэснийг олох ёстой. Ямар нэг юм харваа.
เป่าเรียกพวก ต้องลงอีกทางหนึ่งไม่ได้อะ
Явж хаж тэгтээ болгоомжтой.
สงสัยแล้วสงสัยแล้ว
Өгтөр болгоно.
เฮ้ยปล่อยหมีดีกว่าปล่อยหมีดีกว่า เอาแล้วเอาแล้ว นี่เนี่ยมึง เจอหมีนั่นไงดูว่าดูหมีจะลุยได้แค่ไหนนะ ว่าศัตรูมี4คนฆ่าไปหนึ่งเอ้ยฆ่าไปหนึ่งแล้วมีกี่มีห้าเอ้ยหมีจะเข้าไปข้างในวะ เอ้ยข้างบนไอ้คน รู้มากอะ เห็นเหรอฮะตาดีเหรอ หมดยังหมดยัง หมีไม่เข้าไปอะหมี เสียเวลาผมลงไปฆ่าแม่งดีกว่า มันอยู่ไหน ไอ้ธนูอะไอ้หลบมุมเหรอหลบมุมเหรอ
これは何だ？
ในนี้มีอะไรอ้าว กดเจอแผนแล้ว แผนศึกของมองโกอ๋อเป็นแผนการ
計略
เหมือนจะเป็นแผนการรบ
竜蔵と話そう。
ต้องไปหาเรียวโซเสียหน่อย
この船にもない
มันมีวิแววหาเลย
何かあるはずだが。
เฮ้ย หมี หนีก่อน เอ๊ะหรือว่าจะฆ่าเพื่อเอาหนังดิ ช่างมันนะไม่เป็นไรตัวอื่นก็มีอยู่ เดี๋ยวพลาดมาที่แคบด้วยไง ฮึบโอเค โอเค เอา คายออกมาทำไมอันนี้ริวโซเคลียร์ลำนี้
奪われた兵糧はどこへ。
อาหารทั้งหลายแหละที่ปล้นชิงจากเรา
竜蔵。
จินริวโซ เชียร์ต้องไปช่วยอะสงสัยน่าจะมีปัญหาด่วนแล้ว เอาไอตัวใหญ่เหรอ เฮ้ยเฉีย นี่เนี่ยมึง อือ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 หมีเหรอ
ま
พิชิต เรียบร้อย ตายอะ
負けてたまるか。
ข้าไม่วันถอย เจ้าก็ล้มไปแล้วนี่ไอ้มองโกนั่นคงเสร็จข้าไปแล้วถ้าทำไม่มา
助太刀なんてなくても倒せたぜ。だろうな。あのデカっ腹見たか。
ข้ารู้ เห็นหรือเปล่าว่ามันอ้วนแค่ไหน
食い物は奴の腹ん中だよ。
เสบียงถึงได้หายเกลี้ยงยังไงล่ะ <laughs> เอายังขัวเรากันได้อะ อ้าวเฮ้ยอะไรวะ เอาเฮ้ยมันจะจมเรือ
ちくしょう、俺たちの食い物が。
แต่ละเร็วเว้ยพวกมันกำลังจะเผาอาหารทิ้ง
竜蔵、逃げるぞ。泳げるか。
ริวโซเราต้องไปแล้วจะว่ายน้ำได้ไหม
それしかねえんだろ。火も回ってる。
จำเป็นก็ว่ายไปดิเร็วเร็ว
見つからねえよう
ไปซ่อนตัวกันเถอะ
隠れなければ。
พวกมันยังคงตามหาเราอยู่
あそこに身を隠せそうだ。
ข้างหน้ามีที่เหมาะให้ซ่อนตัว
食い物持って帰るって約束したのに片手で戻ると。
ข้าสัญญากับคนของข้าไว้ว่าจะหาอาหารให้
別の手を考えよう。
เราจะหาทางอื่น
それまでに全滅しちまうぞ。
ข้าจะต้องเสียลูกน้องอีกเท่าไหร่กัน
船でこれを見つけた。
ข้าเจอบางอย่างที่อาจช่วยเจ้าได้
敵の兵略図だ。
แผนรบของพวกมองโก
補給路が乗ってるか。
บอกเส้นทางลำเลียงเสบียงหรือเปล่า
地図も書かれていた。
หน้าหนึ่งมีแผนที่เริ่มจาก
柳だと。
よこせ。
นั่นได้
抜け駆けするつもりか。
ส่งมาสิ เราจะลงมือด้วยกัน
俺は奴らを養わなきゃな。
ท่านยังมีปัญหาต้องสาสาง
お前とは違う。
และข้าก็เป็นหัวหน้าของพวกเขา
その地図がいるんだ。
ข้าต้องการมันจิน ริวโซแปลกๆเว้ย
金田の木には
ข้าต้องการเจ้ายามบุกปราสาทคาเนดะ
来たくねえな。
そうしよう。
ท่านจะมีค่าสู้เคียงบ่า
姿を見られるな。
อย่าให้พวกมันรู้ตัวได้
お前のようにか？
เอาอย่างท่านไง <laughs> โอ้นี่คือตอบย้ำใช่ไหมที่ทำเสียเมื่อกี้ เรื่องราวของริวโซ ว่าจ้างโรนินหมวกฟางโอเคเสร็จสิ้นนะ โอ้โห แต่เกียร์เสี่ยงตายมากเลยนะไอ้ที่ผมทำเฟลตรงนั้นนะคือจุดนั้นอ่ะมันให้เราแบบย่องไปตามหลังเพื่อไปตรงเรือเพื่อขึ้นเรือใหญ่อะแบบไม่ให้พวกข้างล่างรู้แต่กลายเป็นว่าผมรู้สึกขว้างระเบิดไปไงไม่เป็นไรอะก็ยังดีเพราะได้สู้ได้แต้มด้วยไง
蒙古相手にはまだ足りねえ。
ข้าต้องหาพันธมิตรเพิ่มจริงยังพูดประโยคเดิมอยู่อะ โอเคไหนมาดูหน้าอัพ skill โอเคอันนี้อะไรนะประจันหน้าใช่ไหมนี่ไงประจันหน้าต่อเนื่อง อัพสิครับรออะไร แล้วก็ พุ่งชนศัตรูขนาดวิ่งเพื่อทำให้ศัตรูกระเด็นไปข้างหลัง อันนี้จะทำให้กระบวนท่ามันดูแบบ ต่อเนื่องขึ้นและแรงขึ้นนะ ได้รับพลังใจปานกลางอ๋ออันนี้มันเหมือนกับสายป้องสายปัดป้องโดยตรงเลยอะ เอาอะไรดี อันนี้ดีกว่า หรืออันนี้ดีกว่า โคตรหลายใจเลยผมเนี่ย นี่ดีกว่ามันปัดป้องหอกได้ เหนียวแม่งดีกว่า จะได้ไม่ต้องหลบตลอดเนี่ย โอเค โอเคอะนั้นขอเบรกไว้เท่านี้สำหรับ Ghost of Tsushima ในตอนนี้อะแต่ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปแล้วจะผมได้อะวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ Ghost of Tsushima ในตอนหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
もののふなれど、我が故郷を守るため鬼となろう。